สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไฮโซและ Celebrities ผ่านช่องทาง True V Room เช่นเคยค่ะ มากันที่หวงเสี่ยวหมิงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังนะคะว่าเขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนี้ได้อย่างไรนะคะ สร้างความฮือฮาไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากการแจ้งข่าวหย่ากัน ระหว่างหวงเสี่ยวหมิงกับ Angelababy คู่สามีภรรยาซุปตาวงการบันเทิงจีน ที่ห่างกันหนึ่งรอบ ในช่วงต้อนรับตรุษจีนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นที่มาให้มีการเปิดประเด็น ถึงทรัพย์สินที่อาจก่อปัญหาขึ้นภายหลังการตัดสินใจเลิกรากันในครั้งนี้ งานนี้ถึงแม้หลายคนจะคาดไว้แล้วว่าทั้งคู่น่าจะมีการเซ็นสัญญาก่อนแต่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะมีการเปิดเผยตามมาว่าหวงเสี่ยวหมิงและ Angelababy เลิกราจากกันด้วยดี และจะทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกชายซึ่งเป็นทายาทคนเดียวของทั้งคู่ต่อไป นอกจากนี้ทั้งสองคนไม่มีปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพย์สิน เพราะต่างคนต่างก็ดูแลของตัวเองไม่เกี่ยวกันมาตั้งแต่ลงร่วมชีวิตกันมาเมื่อปี 2015 ที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้นเองสิ่งที่สร้างความฮือฮาไปยิ่งกว่า ก็คือตัวเลขทรัพย์สินของหวงเสี่ยวหมิง ที่มีการเปิดเผยว่ามีไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านหยวนค่ะ หรือกว่า 25,000 ล้านบาท ซึ่งนอกจากรายรับจากการเป็นดารานักร้องพิธีกร และโปรดิวเซอร์มือทองของวงการบันเทิง ที่หวงเสี่ยวหมิงวัย 14 ปี คร่ำหวอดมาตั้งแต่ยุค 90s แล้ว ไม่เนื้อหอมคนนี้นะคะ ก็ยังลงทุนทำธุรกิจ อีก 60 บริษัท ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ด้านอสังหาริมทรัพย์ หุ้น ร้านอาหารรีสอร์ท รวมถึงธุรกิจด้านการแพทย์ด้วย โอ้โห ใครที่โด่งดังที่ประเทศจีนนะคะ รับรองรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีหมื่นล้านแน่ๆค่ะ